สวัสดีค่ะ อาเรชวนรู้ คลิปนี้เราจะมาทำการ Update โปรแกรม RD Prep เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดกันค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าระบบสรรพากรมีการปรับปรุงระบบอยู่บ่อยครั้ง จากหน้าจอแจ้งเตือนให้เรา Update เวอร์ชั่นของ RD Prep เราก็อย่ารีรอ รีบเข้าระบบกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้าของ RD Prep ระบบ pop-up มาให้เลยว่าจะมีการ Update เรื่องอะไรบ้าง เราอย่าเพิ่งกด Update เดี๋ยวนี้นะคะ ให้กดที่ช่องไว้ภายหลังเข้าที่หน้าของ RD Prep ก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว ตรงมุมจอทางด้านซ้าย สามารถตรวจสอบเวอร์ชันได้ว่าตอนนี้เราใช้เวอร์ชันอะไรอยู่ และก่อนที่เราจะไปทำการ Update เวอร์ชันให้สำรองข้อมูลไว้ก่อน เพื่อให้ค่า config ต่างๆ ยังคงอยู่แบบเดิมค่ะ คลิกที่สำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลเราสามารถเลือกได้ว่าจะสำรองข้อมูลแบบทั้งหมด หรือสำรองข้อมูลแบบเฉพาะที่ต้องการ ก้อยขอแนะนำให้เลือกเป็นการสำรองข้อมูลทั้งหมดไปเลยค่ะ คลิกที่สำรองข้อมูล ระบุที่เก็บไฟล์ กด Save แล้วกดตกลงค่ะ จะได้รูปแบบเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะคะ ถัดไปเป็นการ Update เวอร์ชันของโปรแกรม RD Prep ให้กดที่ฟังก์ชัน Update คลิกที่ Update เดี๋ยวนี้ รอระบบทำการ Update สักครู่นะคะ เมื่อระบบทำการ Update ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ Restart โปรแกรมค่ะ จากนั้นเราจะกู้คืนข้อมูลไฟล์กลับเข้าไปค่ะ ให้คลิกที่ฟังก์ชันสำรองข้อมูลอีกครั้ง ทำการ browse ไฟล์ เลือกไฟล์ที่เรา backup ไว้ แล้วกด Open ค่ะ จากนั้นคลิกที่กู้คืนข้อมูล เมื่อเรียบร้อยกดตกลงค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่ต้องกำหนดค่า config ใหม่ทุกครั้งที่มีการ Update ระบบค่ะ แล้วหลังจาก Update ตรวจสอบเวอร์ชันด้วยนะ ว่าตอนนี้เราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง สำหรับเครื่องใครที่ไม่สามารถ Update เวอร์ชันได้ ให้ทำการสำรองข้อมูลแล้วติดตั้งโปรแกรมเข้าไปใหม่อีกครั้งค่ะ ก้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปของเรา แล้วไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ กดติดตามเราไว้นะคะ สวัสดีค่ะ